ดอกไม้บานกลางใจ
คนไทยหัวใจรักชาติ
Light in neo protest
จากประตู 4 ทำเนียบรัฐบาล
25 กุมภาพันธ์ 2554
เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมครับ
ค่ะก็ครูดาวศศิธรนะคะก็ประจำโรงเรียนสันติบาลสันติอโศกค่ะก็มาใน neo protest ก็คือของชาวกองทัพธรรมเนี่ยเป็นการชุมนุมรูปแบบใหม่ที่สงบสันติแล้วก็อหิงสาแล้วก็คมชัดลึกแม่นประเด็นเนี่ยเด็กๆเขาก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของการเรียนแบบในที่ชุมนุมซึ่งเป็นการชุมนุมอย่างมีความรู้มีนักวิชาการให้ความรู้ในเรื่องของ การชุมนุมทั้งในเรื่องของที่เรามีเป้าหมายชัดเจนในการที่เรามาชุมนุมครั้งนี้เพื่อเรียกร้องอะไรเด็กๆก็จะได้เรียนรู้กระบวนการของการจัดการชุมนุมแบบสงบ รวมถึงโครงสร้างของการจัดชุมนุมเนี่ยมันจะมีหลายองค์กรเด็กก็จะได้ช่วยเหลือในองค์กรต่างๆแล้วเด็กก็จะได้เข้าไปซึมซับวัฒนธรรมของชาวอโศกที่ไม่สามารถจะรวมตัวกันได้อย่างนี้ได้บ่อยๆ ก็เด็กก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของ การทำงานในโรงครัวที่ไปช่วยล่าสุดก็จะเป็นการทำงานโรงครัวเช่นการล้างหางการหั่นผัก ซึ่งโดยตัวของสันติบาลเองอยู่แล้วเนี่ยเด็กก็จะได้ฝึกประสบการณ์นี้อยู่แล้วโดย ในโรงเรียนในการทำอาหารการปรุงอาหารประเภทต่างๆแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่สันติบาลมาทำหน้าที่หลักๆเลยก็คือ การแสดงรูปแบบของการเรียนการสอนแบบใหม่ ซึ่งจะยืดหยุ่นตามความสามารถผู้เรียนแล้วก็ ฝึกทักษะกล้ามเนื้อต่างๆโดยใช้งานเป็นตัวช่วยในการฝึกทักษะต่างๆค่ะ เด็กก็จะได้ ฝึกหลายอย่าง ซึ่งในชั้นเรียนปกติเราก็ทำอย่างนี้อยู่แล้วแต่เราไม่ได้มาเปิดให้คนอื่นเขาดูว่าชั้นเรียนเราเป็นยังไง ก็ครูทุกคนก็จะมาสอนที่นี่ตามคาบชั่วโมงที่กำหนดค่ะ รวมถึงชั่วโมงคลิกสี่ในช่วงบ่ายก็จะมาอยู่ที่นี่เหมือนกันค่ะซึ่งปกติเราก็จะอยู่ที่สันติอโศกก็ไม่ได้เปิดเผยค่ะ
โทษนะมีเด็กในมือกี่คนครับเนี่ย
ตอนนี้เรามีเด็กทั้งหมด17คนค่ะ
17 คนชาย
ค่ะอนุบาลเนี่ยจะอยู่ที่8ค่ะ ประถมอยู่ที่9ค่ะก็นักเรียนชายก็จะประมาณอยู่ที่4คนค่ะ ก็ตอนนี้ก็วันนี้มาไม่ครบ นะคะนักเรียนชายอยู่ที่ประมาณ4คนและที่เหลือนักเรียนหญิงหมดเลย
ไปที่ประเด็นที่ว่า neo protest เนี่ยนะครับในความคิดเห็นของครูดาวเนี่ยนะครับสั้นๆนะ
ก็ในความคิดเห็นเรื่อง neo protest นะคะก็ดีค่ะสงบดีแล้วก็ มีการให้ความรู้ก็รู้สึกว่าจะเป็นการชุมนุมที่ทำให้คนเข้าใจว่าเรามาทำอะไร แล้วสิ่งที่เราไม่รู้ในเรื่องที่เขาชุมนุมเนี่ยเราก็ได้รู้แม่นประเด็นมากขึ้นว่า มันมีความหมายว่าอะไรบ้างทำให้เราสามารถสอนเด็กได้ย่อยมาสอนเด็กได้ง่ายขึ้น แล้วก็เป็นการสันติวิธีที่สงบ ไม่มีความรุนแรงเด็กก็จะได้เรียนรู้ถึงการใช้ภาษาเชิงวิชาการที่สุภาพการสื่อสารที่ ตรงประเด็นแต่ไม่ต้องกระตุ้นหรือปลุกเรา ค่ะ
ก่อนที่ไปคำถามสุดท้ายมีอะไรที่ผมไม่ได้ถามแล้วอยากจะพูดไหมฮะ
ก็อยากจะฝากถึงผู้ปกครองทุกคนนะคะว่าการชุมนุมบางครั้งเนี่ยดูเหมือนจะอันตรายเพราะว่านั่นคือกระแสข่าว นั่นคือสื่อเขาสื่อออกไปในภาพของความรุนแรงเพื่อที่จะไม่ให้คนมาชุมนุมแต่โดยรวมแล้วของการชุมนุมครั้งนี้คือสงบ แล้วก็เรียบร้อยมันไม่ได้มีความกระตุ้นหรือปลุกเร้าอารมณ์เหมือนการชุมนุมแบบอื่น ดังนั้นสภาพแวดล้อมของเด็กจึงไม่ถูกกดดันและไม่ถูกปลุกเร้ามากเด็กก็จะสามารถดำรงอยู่ได้เหมือนอยู่บ้านเขาเหมือนอยู่ชุมชนเขา
เขา happy นะ
ใช่ค่ะเพราะเด็กเขาได้ความรู้ด้วยเพราะเราเอาความรู้นั้นมาย่อยเด็กก็จะมีความสุขในการเรียนรู้
โทษนะเขาบ่นไหมครับว่าเครียดเขาแบบน่ากลัวอะไรเงี้ย
ตอนนี้เด็กเด็กไม่ได้พูดเรื่องนี้รวมทั้งผู้ปกครองด้วยคือผู้ปกครองจะออกแนวค่อนข้างกังวลว่าผู้ปกครองไม่เคยได้มาแต่พอผู้ปกครองได้มาแล้วเขาก็เลยรู้ว่ามันไม่ได้อันตรายอย่างที่คิด
โทษนะอย่างนี้ก็ต้องขออนุญาตผู้ปกครองให้เรียบร้อยก่อนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะผู้ปกครองต้องอนุญาตก่อน ก็กลายเป็นว่ากลุ่มผู้ปกครองอนุญาตเราก็เลยพาเด็กมาซึ่งเด็กจะมาแบบไปกับเด็กเขาจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมของการเรียนแบบการเดินทางแล้วก็เหมือนเรามีโรงเรียนอยู่ที่นึงแล้วก็มาเรียนด้วยกันแล้วก็กลับด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝึกเดินทางไป
บูรณาการปะ
ใช่เป็นการยืดหยุ่นในการใช้ผสมผสาน ทั้งบูรณาการทั้งการใช้เรียนหลักการเรียนแบบความร่วมมือแล้วก็ learning style คือสไตล์ของเด็กแต่ละคนในการเรียนจะไม่เหมือนกัน ภาคบ่ายเด็กก็จะแยกตามคุณสมบัติของผู้เรียนไปปฏิบัติงาน
โอเคคำถามสุดท้ายนะครับ มีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมทีวีหรือว่าผู้ที่ชมทางอินเทอร์เน็ตอยู่หรือแม้จะฝากอะไรถึงรัฐบาลนิดๆไหมฮะ
สิ่งที่ฝากผู้ปกครองก็คือว่า ถ้าได้ดูอยู่เนี่ยก็ให้มาดูถึงพื้นที่จะดีกว่า เราจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วมันมีข้อมูลอะไรที่ควรจะได้รู้บ้าง การปิดหูปิดตาหรือการดูทีวีแค่ไม่กี่ช่องทำให้เรารู้ข้อมูลแค่ไม่เท่าไหร่แต่การมาอยู่ในพื้นที่จะทำให้เรารู้ข้อมูลมากขึ้น แล้วก็ฝากถึงรัฐบาลว่าการเรียนการสอนเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในห้องเรียน เด็กควรได้รับรู้ข้อมูลที่เป็นประวัติศาสตร์ที่มากกว่าอยู่ในตำรา แล้วก็ตำราที่เป็นประวัติศาสตร์ควรย่อยมากกว่านี้ไม่ควร เอาไปยัดเยียดในแต่ละชั้นปีมากเกินไปค่ะเด็กไม่สามารถเรียนใน1 ปีได้จบในเรื่องประวัติศาสตร์ค่ะ
ผมพูดแทรกได้ไหมเอาเด็กเนี่ยก็ พูดว่าไงนะ เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เลยนะเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็เราก็ให้เด็กได้ฝึกบันทึกประวัติศาสตร์ของตัวเองค่ะ เพื่อเป็นเรื่องเล่าต่อไปในรุ่นลูกรุ่นหลานของเขาว่าต่อไปรุ่นน้องมีรุ่นน้องมาเข้าโรงเรียนเขาจะได้ประวัติศาสตร์อะไรไปบ้าง แต่รับรองว่างานนี้เด็กได้เรียนตั้งแต่กรุงศรีจนถึง รัตนโกสินทร์ในปัจจุบันค่ะ
โอเคขอบคุณมากๆนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะฮะเด็กๆน่ารักมากนะครับ
ค่ะ ค่ะไง
เจริญธรรมครับ
ค่ะเจริญธรรมขอบคุณค่ะ
ดอกไม้บานกลางใจ
คนไทยหัวใจรักชาติ
Light in Neo Protest
จากประตู 4 ทำเนียบรัฐบาล
25 กุมภาพันธ์ 2554
เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมครับ
มืดมิดมนหม่นไหม้ใจหาย
ยืนอยู่ทิศทางไหนไปรู้
บ้านเมืองมากโพยภัยใยหลักลือเจ้า
มาเถิดร่วมกันสู้อย่าคู้อยู่เรียม
บทประพันธ์โดยปรเมศวร์ เหล่าประเสริฐ
15 มกราคม 2554